สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บารมีพ่อแม่ Channel ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ดูวันนี้จะพามาดูช่างสีนะครับ อันนี้เด็กอู่มาโดยเฉพาะเลยนะครับ อันนี้เขากำลังจะพ่นอยู่นะพ่นสีรองพื้น เดี๋ยวให้ดูหน้าช่างนะครับ ขอโทษนะครับ ช่างเกรียงไกร
ครับ
นี่ครับช่างเกรียงไกรครับ ความเป็นไงบ้างครับ
นะ
ความรู้สึก
อร่อย
อะไรอร่อยเขาบอกพูดถึงพ่นสี
เหล้าขาว
อยากปัดยังปัด
โดนแบนโดนแบน เดี๋ยวรอดูผลงานก่อน เจ้าของเขาอยากได้ สี
สีอะไร
อะไรวะพี่อยากได้สีไหน พ่นสีรองพื้นก่อน
ใช่ดูว่าต้องวิถีวิถันเลยครับ
พ่นสี จะใส่เทาแลมโบให้
เราทำให้เรียบร้อยพอออกมาผลงานจะได้ออกมาดีครับจะได้เก็บกันน้อยๆหน่อยดู
เดี๋ยวจะใส่เทาแลมโบให้
เอาเทาอะไรนะ
สีเทาแลมโบ
เอาสีเทาแลมโบ แลมโบแลมโบ
แลมบิกินี่
อันนี้รถยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
อ๋อ ฟีโน่
ฟีโน่
วีออสวีออส
วีออส มีวีออสอยู่นะครับแต่ไม่ใช่ไม่มีคำว่า V นะ
นี่จะโป๊ะใหม่
ก็มีนิดหน่อยครับสภาพรถโอเคอยู่นั่นน่ะก็มีชนมานิดหน่อย เพราะว่าเจ้าของเอาฝีมือครับเขาบอกว่าอะไรช่างไม่ได้กินเงินผมหรอก ช่างคนนี้เก่งมากเลยนะครับ ดู
เดี๋ยวโปะสีตรงนี้ใหม่
โปหรือโป๊
ทำสีใหม่ โป๊ะใหม่ สนิมกินหมดแล้ว
ก็น้องเขาขัดไปนานแล้วแต่ขนไว้เลยสนิมกินกันเลยต้องรีบทำครับ เดี๋ยวสนิมจะกินเยอะ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวช่างเอาฝีมือ
แป๊บเดียว 4-5 โมงมาแหละ
ใช่แป๊บเดียว 4-5 โมงครับเขาบอก
มันไม่มีตู้อบไงมันก็เลย
ใช่อันนี้เราทำแบบ
อันนี้หน่อย DIY เลย
ใช่ DIY แบบเรา มันไม่มีเครื่องมือนะเครื่องมือมีแต่ไม่มีตู้อบไง ดูครับฝีมือไหมครับดูดิ
นี่แปะไม่ให้มัน
ใช่
ปิวเฉย
อันนี้แปะเพื่อ
ไม่ให้มันปิวเข้าหน้ากระจก
อ๋อใช่ใช่
อุ้ย
เออ
แค่นี้ก็พอแล้วได้แล้ว
ฝีมือนะ อันนี้ถ่ายให้ดู ขั้นแรกนะครับแปะกัน แปะหนังสือพิมพ์กัน เวลาพ่นสีแล้วจะได้ไม่สาดเข้ากระจก เดี๋ยวตอนพ่นสีถ่ายให้ดู
เดี๋ยวมันสิบ่งาม
อันนี้พ่นทั้งคันนะครับ ข้างหลังนี่ไม่ใช่ที่เก็บของนะเก็บเครื่องมือครับ <laughs> ข้างหลังนี่เก็บเครื่องมือนะเขาเป็นช่างเขาเป็นทุกช่างครับ
ถ่ายไปไหนจังเลย อันนี้ไลฟ์สดอยู่เหรอ
ช่างยนต์ก็เป็นช่างสีก็เป็นช่างเชื่อมก็เป็น
อันนี้ไลฟ์สดอยู่เหรอพี่
ช่างเขาเถอะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ
แต่ว่าไม่มีเวลาทำครับ
แต่เสียดายช่างบอกไม่มีเวลาทำนะครับเพราะรถผมเป็นเดือนแล้วยังไม่ได้ทำเลย เนี่ยสนิมขึ้นเลยต้องรีบไปทำก่อน
ต้องจอดนานจะได้สวย
งานงอกเยอะครับ
งานงอกงานยอก ส่วนมากช่างนี่รถตัวเองนี่จะทำไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับถ้ารถคนอื่นโอ้โห เป๊ะเลย ก็เหมือนผู้รับเหมาสร้างบ้านนะ พอทำบ้านคนอื่นนี่สวย เวลาไปดูบ้านตัวเองสิโอ้โหยังเป็นไอ้นี่เลยยังเป็นเสาไอ้นี่เลยยังไม่ฉาบปูนก็มีเป็นเสาโดเด
ทำกันชนยังไม่ได้ตังค์เลยครับ
ยังไม่ได้จริงเหรอ แบบจัด
เหี้ยแสบจัด มันน้ำมัน
อันนี้แปะไว้ก่อนเดี๋ยวเที่ยงแล้วเดี๋ยวช่างมาพ่นต้นไม้ เดี๋ยวเวลาช่างพ่นเดี๋ยวผมจะถ่ายดูนะ ดูช่างต้องรีบพ่นเพราะอะไรดูสนิมกินเห็นปะ สนิมกิน ยังเหมือนทิ้งหมดแล้ว
ต่อ
ไอ้ท่อนี้ติดมานานยัง ท่อเนี่ย
ติดต่อตำ
อ๋อ
ท่อเชื่อมเองหรือเปล่า เดินมา เดินเลท
วันนั้นปาล์มให้ไปเอาปลายยังอยู่ไหม ปลายท่อเก่าปาล์ม
ฮะ
ท่อเก่าของปาล์ม
สมูไปแล้วมั้ง
เหรอ
เหลืออะไรอ่ะแกลีลา
โอ้ยซื้อปลายใส่ก็พอแล้วไม่ต้องทำหรอกท่อนะ ทำให้ดูดีเฉย
นี่ใส่ท่อสักหน่อยมันจะได้แฟตฟาสขึ้น
เดี๋ยวรอให้ งวดที่ปังๆก่อนใช่ ขัดในขัดหลังคาหรืออันไหน
ขัดหลังคา
ตอนนี้ก็ลูกน้องช่างครับกำลังจะ ขัดหลังคาแล้ว อันนี้วีออสนะวีออสก็น่าขับอยู่นะครับตอนนี้นะมันก็รูปทรงก็สวยอยู่เพราะว่ามันแบบมันน่าขับแล้ว มันยังดูดีอยู่นะ นี่ตัวนี้ซื้อใหม่ประมาณเท่าไหร่
เดี๋ยวทำน้ำ
ถึงพันฝ่าน่าจะได้อยู่เนี่ย ฮะนาย พูดถึงมันอึดนะ
ตัวนี้น่าจะ1,000 กว่าบาท
พูดถึงซื้อของดีใช้มันก็โอเคใช้ได้นาน
ผมก็มี
ตอนนี้ช่างกำลังใส่กระดาษทราย ขออนุญาตนะครับไม่ถ่ายเห็นหน้านะครับเพราะว่าช่างเขาบอกว่า สงวนลิขสิทธิ์ไว้ เพราะช่างเขานี่ไง กลัวแฟนคลับเขาเห็น แต่คนนี้เห็นได้100%ครับเนี่ยคนนี้
ออกไป
นี่เป็นดูนะ เนี่ยคนนี้เห็นได้ครับเนี่ย อันนี้ลูกน้องช่างครับ ดู
เนี่ย
เดี๋ยวเราดูการขัดนะครับ คนนี้ก็ฝีมือมามากเลย ถ้าได้สักขวดหนึ่งโอ้โหขัดไม่หยุดอ่ะ ขัดจนหลังคาเป็นรูอ่ะ <laughs> อันนี้เบอร์อะไร800เหรอ
ฮะ
เบอร์อะไรเบอร์600
เนี่ยเอาหยาบลงเลยเพราะว่าสีรองพื้นคนหาย
หยาบเลยใช่ไหม โอเค ครับ เดี๋ยวมันใช้ยาวอยู่ สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะครับสวัสดีนะครับเข้าสู่ช่อง บารมีพ่อแม่ชาแนลนะครับขอฝากกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ เด้งเห็นนะครับ ออกดีนะเนี่ย สนิมออกเลยนะ ติดสนิมออกเลยอ่ะ เอาไม้ขวดหนึ่ง ช่างจะได้ขัดดีวันนี้ บอกให้ไม้ขวดหนึ่ง ช่างจะได้นิ่ม
ขวดนึง
เดี๋ยวจัดให้อยู่แล้ว
อ๋อ M100
M100 ครับ
M100 ขวดนึง
แล้วเช้าได้กินยัง M100
กินแล้ว เดี๋ยวต้องเอาที่ยืนใหม่มันจะล้ม
เนี่ย
นี่ไงถังกะลอนน่ะ
ขัดเสร็จก็เอาผ้าเช็ดเนี่ยมันจะได้มีกระดาษทราย
กะลอนอยู่ไหนวะ
หาที่ยืนก่อน เนี่ยถ่ายเขาดูเนี่ยหลังขัดถ้ายังไม่เนียนจะเป็นแบบนี้
ใช่ใช่ อ่ะ
เนี่ย
present หน่อยดิ
อันนี้คือ อันนี้ขัดเดี๋ยวจะพ่นรองสีรองพื้นอีกทีหนึ่ง ถ้าอันนี้ยังไม่เสร็จก็คือ ขัดไปก่อนมันเห็นแตกต่างจากเนี่ยมันเป็นสนิมเราขัดเอาสนิมออก
ถูกต้อง
เนี่ยอันนี้ยังไม่เสร็จนะเราเก็บรายละเอียดอีกทีอันนี้ใส่เบอร์หยาบก่อน
ใช่ อันนี้ถือว่า
ลองเบอร์หยาบ
ลองเบอร์หยาบอยู่ เดี๋ยวลงละเอียดอีกที
แต่ถ้า ละเอียดค่อยว่ากันให้หยาบหยาบให้มันเอาสนิมมันออกให้สุดก่อน
ใช่ ใช่ครับผม
เดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียดมาอีกทีนึง
ใช่ อันนี้ก็พูดถึงก็เบาแรงเลยนะครับเพื่อนๆ คือไปใช้ได้ขัดมุ้งขัดไม้ได้เลยนะครับตัวเนี้ย
ใส่หน้ากากป้องกันไหม
มาไหนลองดูดิใส่ไงวะ
นี่ครับ เพราะอู่นี้ต้อง safety หมดทุกอย่างครับมี safe ดูดิเราต้องใส่ป้องกันคือว่า
ใส่ไงวะ
ผงสูงสีปิดเข้าไปเลยเนี่ยอย่างนี้เนี่ยเอา
นี่เหรอ
ใส่ไปเลยอย่างเงี้ยใส่ไปเลยเข้าหัวไป
สองอันเลยเหรอ สองอันนี้เหรอ
ใช่ใช่นี่ครับ
นี่เหรอ
ใช่ใช่ถูกต้องเนี่ยครับเฮ้ยไม่ใช่
เอา
ตรงนี้
ขาดไงเนี่ย
ตรงนี้ นี่ถูกต้อง นี่ safety
โอ้
เอาขัดให้ดูดิ ขัดให้ดูดิ
ฮะ
กันสนิมเข้าจมูกถูกต้องแล้วใส่ไป
หายใจไม่ออกเลย
ไม่มี ต้องใส่เห็นหน้าครับ เพราะช่างคนนี้เขาสงวนลิขสิทธิ์อยู่ครับ ไม่ใช่ที่สงวนลิขสิทธิ์เพราะอะไรวะ
แม่งใบแม่งใหญ่
คดีเยอะ
ตัดใบ
วัดไม่หาเองไม่หาถังใหญ่มาหรอ
เออเหยียบถังใหญ่ดีกว่า
เดี๋ยวโลนยังไงท้อง
สีเดิมนี่แม่งหนาก็ดี
อืม
มันทุก
สีนี้เลยไม่ได้เลย คนเลย สีเท่าตำร้านธรรมดานี่ โอ้โหไม่รู้เรื่องอะไรสีอะ รถเป็นพ่วงไง
รถแบบโล่งๆเนาะ
ถือว่าไม่ใช่รถมันมั้ง
แต่พี่อยู่บ้านเปิดไฟแว่นเยอะป่ะ
อยู่ในบ้านซื้อผ้าคลุมอยู่ ผ้าอะไรวะซื้อมา1,700อะ
แล้วหลังคาไม่มีอ่ะ
ไม่มีหลังคาหน้าบ้านมีแต่ว่าพี่ไม่ได้ไว้ข้างใน เพราะว่าหน้าบ้านเต็มเลย ใช่ จอดริมถนนหน้าบ้านเลยมันเป็นถนนหลักอะ ถนนหน้าบ้านอยู่ประมาณเนี้ย
ที่เวลาฝนตกอ่ะเขาบอก
นะ
เวลาฝนตกหนักอ่ะ พอแดดออกอ่ะพี่อย่าคุมผ้าตลอดนะ
อืม ขึ้นไหนเลยครับตัวนี้เหมือนเนี่ย ผม มันเป็นที่ผ้าด้วยหรือเปล่า
ฮะ
พี่ว่าเป็นที่ผ้าด้วยนะ
ผมคุมทั้งผ้าทั้งอะไรคุมนั่งตลอดแห้งมันออก
เออ ไอ้นี่ผ้าที่ซื้อมาอะไรที่จากหินตักอ่ะ ซื้อมา1,700อ่ะมีรับประกันด้วย ผ้าผืนใหญ่เลย หนักอย่างเงี้ย
อย่าให้มันอับอ่ะถ้ามันอับก็เรียบร้อยเลย
เออ แต่พี่เดี๋ยวจะทำสีอยู่ แต่ตอนนี้ยังไม่มีตังค์เลย
ผมนั่งรอ
รอทำสีอยู่
พักแป๊บเมื่อยฮะ
ช่างเมื่อยแล้ว
เมื่อยเหรอ
ช่างเมื่อยแล้ว
หายใจไม่ออกไอ้หน้ากากเนี่ย
เมื่อก่อนน่ะอยู่
เก็บไว้ครับ
ที่อยู่โรงงานตักสีนะ ต้องใส่อย่างนี้เนี่ย
สีเดิมมันติดโคตรทนเลยนะ
สีเดิมมันทนดูดิเนี่ย
เหมือนมันแน่นเลยนะ
สีเดิมทนมากเลย
ของผมที่เขาพ่นสาดมาแม่งแตก
โอเคนะครับเพื่อนๆสวัสดีทุกท่านครับที่การติดตามนะครับฝากช่องด้วยบารมีพ่อแม่ Channel ครับเดี๋ยวถึงตอนพ่นเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับผม
โอเคเสร็จแล้วแค่นี้พอ
มาแล้วครับพี่น้อง พ่นสีรองพื้นแล้วนะครับ
จางเขียวเลย
อันนี้ สีเดิมป่ะ
ฮะ
สีเดิมป่ะ
เดิม
พ่นสี รองพื้นเรียบร้อยเดี๋ยวมาโป๊มาแต่ง ขัดเรียบ
คนรองพื้นแล้วมันจะเห็นรอยบุบ
ดูดีหน่อยนะ
นะ มันจะเห็นรอยบุบเราโป๊ะได้
เห็นรอยมันท้องเลยนะ แต่วันผมถ่ายไปดู เป็นไง รอบแรก
เดิมนิดหน่อย อย่ามาถ่ายผมเยอะนะอายเขา ไขมัน
อันนี้ยังไม่เสร็จนะลองพื้นเฉยๆถ่ายดู แค่นี้นะครับพี่น้อง สวัสดีนะครับ